เจริญพรสาธุชนคนดีทั้งหลาย วันนี้เราจะมาปรารภธรรมในหัวข้อที่ชวนให้ขบคิดและสะท้อนใจในสังคมปัจจุบัน นั่นคือเรื่องของศรัทธากับปัญญา ในการสร้างศาสนวัตถุที่ใหญ่โตมโหฬารท่ามกลางความขัดแย้งของภาพที่ปรากฏเบื้องหน้า คืออุโบสถหลังละร้อยล้านที่ตั้งตระหง่านอย่างวิจิตรบรรจง แต่ข้างรั้ววัดนั้นกลับมีโรงเรียนที่หลังคารั่วติ๋งๆเมื่อฝนเทลงมา ลูกหลานของเราต้องหอบสมุดหนีฝนไปนั่งเบียดกันในมุมที่แห้ง คำถามคือ อะไรคือสิ่งสำคัญกว่า อะไรคือแก่นแท้ของบุญที่แท้จริง ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า วัดในความหมายที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่อิฐหินปูนทราย หรือลวดลายกนกที่ปิดทองล้ำค่า แต่วัดคืออาวาสหรือที่อยู่อาศัยเพื่อการฝึกฝนอบรมจิตใจ ในสมัยพุทธกาลนั้น พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญการสร้างวิหารทานก็จริง เพราะเป็นที่พำนักแก่ภิกษุสงฆ์จากจาตุรทิศ แต่พระองค์ก็ทรงเน้นย้ำเรื่องประโยชน์สุขของมหาชนเป็นสำคัญ หากเรามองย้อนกลับไปในอดีต วัดกับโรงเรียนคือเนื้อเดียวกัน วัดคือที่ให้วิชาแก่เด็กๆ คือที่พึ่งทางกายและทางใจ แต่ในยุคปัจจุบันเรากลับแยกสองส่วนนี้ออกจากกันอย่างเด็ดขาด จนบางครั้งศรัทธาของเรามันล้นจนขาดปัญญากำกับ เรายินดีสละเงินล้านเพื่อสร้างยอดฉัตรที่สูงเทียมฟ้า เพราะเชื่อว่าจะส่งผลให้เราไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้า แต่เรากลับมองข้ามเด็กน้อยที่กำลังนั่งเรียนในห้องที่ร้อนระอุหรือเปียกปอน ทั้งที่เด็กเหล่านั้นคืออนาคตของชาติ และคือผู้ที่จะมาสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาในวันข้างหน้า หากเด็กขาดโอกาสทางการศึกษา ขาดคุณภาพชีวิตที่ดี เขาจะเอาปัญญาที่ไหนมาพิจารณาธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงสอน การสร้างโบสถ์ร้อยล้านอาจจะดูน่าเลื่อมใสในสายตาของผู้พบเห็น เป็นความภาคภูมิใจของชุมชน แต่ถ้าโบสถ์หลังนั้นถูกล้อมรอบด้วยความอัตคัดขัดสนของโรงเรียนและชุมชน โบสถ์นั้นจะกลายเป็นเพียงอนุสาวรีย์แห่งอัตตา มากกว่าจะเป็นพุทธสถานที่แท้จริง พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องสัปปริสธรรม คือการรู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตน รู้จักประมาณ รู้จักการ รู้จักชุมชน และรู้จักบุคคล การที่เราเห็นความสำคัญของปูนปั้นมากกว่าปัญญาของเด็ก คือการที่เราขาดการรู้จักประมาณ และขาดความเข้าใจในลำดับความสำคัญของความถูกข์ ลองพิจารณาดูเถิดว่า ระหว่างพระประธานที่ประดิษฐานอยู่ในห้องแอร์เย็นฉ่ำในโบสถ์ร้อยล้าน กับเด็กนักเรียนที่ต้องนั่งดมกลิ่นอับของเชื้อราบนฝ้าเพดานที่รั่วซึม อะไรคือสิ่งที่พระพุทธองค์จะทรงเลือกเยียวยาก่อน พระองค์ผู้ทรงเป็นบรมครูย่อมต้องเลือกขจัดความทุกข์ที่ยังมีลมหายใจก่อนเสมอ การทำบุญที่ฉลาดคือพหุชนะหิตายะ พหุชนะสุขายะ เพื่อประโยชน์สุขของคนหมู่มาก หากเราเปลี่ยนใจ เปลี่ยนศรัทธา แบ่งสัดส่วนของเงินร้อยล้านนั้น เพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ มาอุดรอยรั่วให้โรงเรียน มาสร้างห้องสมุดที่มีหนังสือดีๆ มาซื้อคอมพิวเตอร์ให้เด็กได้เปิดโลกกว้าง นั่นแหละคือธรรมทานและวิทยาทานที่ยิ่งใหญ่กว่าการสร้างกำแพงวัดให้สูงขึ้นไปอีกหลายเมตรเสียด้วยซ้ำ บุญไม่ใช่เรื่องของการสะสมแต้มบนสวรรค์ด้วยยอดเงินบริจาค แต่มันคือการละ คือการลดความตระหนี่และเพิ่มความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ หากเราสร้างโบสถ์ด้วยความอยากเด่นอยากดัง อยากให้ชื่อเราติดอยู่ที่แผ่นหินอ่อนหน้าโบสถ์ นั่นคือการสร้างกิเลสสะสมไว้ในวัด แต่ถ้าเราซ่อมหลังคาโรงเรียนเพื่อให้เด็กได้เรียนหนังสืออย่างมีความสุข นั่นคือการสร้างปัญญา ซึ่งเป็นรัตนะอันสูงสุดในพระพุทธศาสนา ดังนั้นความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าจะสร้างโบสถ์หรือซ่อมโรงเรียน แต่อยู่ที่ความพอดีและการจัดลำดับความสำคัญ เราสามารถมีโบสถ์ที่งดงามพอประมาณเพื่อให้สงฆ์ได้ทำสังฆกรรม ขณะเดียวกันก็มีโรงเรียนที่มั่นคงปลอดภัยให้เด็กได้เรียนรู้ เพราะหากวัดสวยแต่ชุมชนเสื่อมโทรม วัดนั้นก็อยู่ไม่ได้อย่างยั่งยืนหรอกโยม สุดท้ายแล้ว โบสถ์ที่สวยที่สุดไม่ใช่โบสถ์ที่สร้างด้วยเงินร้อยล้าน แต่คือธรรมโบสถ์หรือโบสถ์ที่สร้างขึ้นในใจของคนในชุมชน ที่มีเมตตาต่อกัน มีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และรู้จักแบ่งปันน้ำใจไปสู่ส่วนที่ขาดแคลนที่สุด อย่าให้ความงดงามทางวัตถุมาบดบังดวงตาแห่งปัญญา จนเรามองไม่เห็นน้ำตาของเด็กๆที่อยู่ข้างรั้ววัดเลยโยม ขอให้ศรัทธาของท่านทั้งหลาย จงเป็นศรัทธาที่ประกอบด้วยปัญญา รู้จักเลือกเฟ้นสิ่งที่สร้างประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวมเป็นที่ตั้งเถิด อนุโมทนาสาธุ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้กระทำด้วยปัญญา จงดลบันดาลให้ท่านเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด รู้เท่าทันโลกและธรรม นำพาชีวิตไปสู่ความสุขที่แท้จริงตลอดกาลและนานเทอญ